สวัสดี สวีดัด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  สวัสดีตอนเช้าๆ ครับเนาะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจหลายๆ คนครับเนาะ เอา วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการถอนขนหนู หนู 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 จะเร็วหรือไม่เร็วมาดูกันครับผม ขั้นแรกนะครับเนาะ เราจะตั้งน้ำร้อนครับ นี่ละ เขาเรียกว่าดังไฟนะครับเนาะ ครับ โอ้ย เหลี่ยมตาครับ ช่วงนี้หนาวครับ หนาวแทบแย่ แนวแก้ก็เบิดครับผม โอ้ย หนาวหนาว นี่ครับเนาะ โอ้ย ช่วงนี้หน้าหนาวดูแลสุขภาพด้วยครับ เป็นห่าง โอ้ ไม่ใช่เป็นห่วงทุกคนครับผม นี่ครับเนาะ เราจะค้าง <coughs> เขาเรียกว่าค้างน้ำนะครับ น้ำร้อนประมาณ ผมไม่รู้กี่องศานะครับเนี่ย ประมาณที่มันฟดอ้อๆ ขึ้นมานะครับ ถ้าเดือดแรงเกินไป หนังหนูมันจะเปื่อยครับผมเนาะ เราจะเอาเดือดพอประมาณครับผมเนาะ นี่ก็จะเริ่มได้ที่แล้วนะครับเนาะ โอ้ย หนาวครับ หนาว มีขอแต่งชุดพละนะครับเนาะ โอ้ย คือยังครูพละนะ หนาวกับหนาวครับ เรียกว่าหนาวแทบแย่ แนวแก้ก็ไม่มีครับผม หนาว หนาวจับใจครับผมเนาะ โอ้ย ช่วงนี้หน้าหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงครับ ดูแลสุขภาพด้วยครับเนาะ เป็นห่าง เอาเป็นห่วง สนุกว่าลุงป้าน้าอา พูดภาษากลางไปด้วย ภาษาอีสานไปนำครับผมเนาะ พอได้แก้ครับ ม่วนๆ นำกันเนาะ โอ้ย หนาวแทบแย่ครับเนาะ เขาว่า โอ้ แนวแก้กับผมอยู่เนาะ เอาน้ำเดือดพอประมาณนะ เขาเรียกว่าน้ำฟดอ้อนะครับเนาะ โอ้ยเนาะ จะหนาวก็จะหนาวคือ หน้าแลหน้าดำ ทำแต่งานแต่ผู้สาวสักหน่อย เอ้ย พักผ่อนนอนน้อยครับช่วงนี้ ทำแต่เวียกทำแต่งาน ขอเป่ยผมจักบาท ขอเสยผมจักบาทกันนะ โอ้ เมื่อคืนน้ำบ่อาบครับ โอ้ย น้ำไม่อาบตันดังผม <laughs> เอ้ย ครับเนาะ น้ำจะเดือดพอประมาณแล้วครับเนี่ย น้ำร้อนๆ ฟดอ้อๆ ครับ นี่เราจะจุ่มนานๆ นี่คือหนูครับ หนูที่ผมไปดักได้ครับ ไม่ใช่หนูออมสินหน้าฟาร์มแต่อย่างใดๆ นี่จะเป็นหนูนา เขาเรียกว่าหนูพุกครับเนาะ หนูตุ่น หนูสี่แยกปากหมามันเขียวครับ กินบ่แซ่บครับผม นี่ต้องหนูนาครับ เว้ยนะ เราก็จุ่มน้ำร้อนกับน้ำร้อนจุ่มมาพอประมาณครับเนาะ ถ้าน้ำเดือดเกินไปขนมันจะ เขาเรียกว่าจะเปื่อย หนังมันจะเปื่อยนะครับ มันดูไม่น่าทานครับผมเนาะ เรียกว่าไม่น่าทาน โอ้ยเนาะ นี่ครับ เราจุ่มให้ทั่วตัวเลยครับเนาะ คือฮ้อนตัว ครับเนาะ ถ้าทำไม่ดีไม่งามหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นู้นครับเนาะ ไม่ใช่ที่นี้เด้ <laughs> นี่ครับเนาะ โอ้ย หนาวหนาวหนาวแทบแย่ครับ แนวแก้กับเบิดครับผม อ๋อ นี่ครับ <coughs> ตัวนี้ผมจะขายพิเศษเฉพาะคนรู้ใจครับ ปกติชั่งกิโลขายโลละ 300 บาท ขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจผม แต่วันนี้เราขายตัวละ 100 ครับ ราคามิตรภาพ ราคากันเองกันเนาะ นี่ละ ให้ตาไม ตาไม ภิรมย์พรกับไม้กาแฟครับผมเนาะ เจ้าของสถานที่อนามัยกับไม้ ภิรมย์พรครับนะ เจ้าของเพิ่นก็ขายกาแฟแซ่บไหมครับ วันนี้เรา เป็นว่า อาหารปรุงอาหารป่าเรากินเบิดครับเนาะ บ่กินอย่างเดียวคือบ่กินยากันยุงครับเนาะ <laughs> เนาะ พูดไปเรื่อย อันนี้ครับเนาะ เราจะจุ่ม โอ้ นี่ครับ เราไม่ต้องให้น้ำร้อนเกินนะครับ ถ้าน้ำเดือดหนังมันจะเปื่อย มันจะดูไม่น่ากิน โอ้ยเนาะ ลมก็ได้เนาะ โอ้ยเนาะ ทรงผมผมเสียไปเรื่องนี้ เดี๋ยวนะ จะประมาณนี้ครับเนาะ วันนี้เราจะไม่เน้นเร็วนะครับ เราจะเน้นแบบว่าให้มันสะอาดนะครับเนาะ ช้าๆก็ได้ เรียกว่าช้าๆได้พร้าได้นำครับนี่ พูดดิ แป๊บเดียวครับ พูดดิ ขาวโบ๊ะครับ บุ้ยเนาะ ขาวปานหยกเว้ยครับ ยามอยากเพิ่นอยากกินเบิดโตพุ้นเนาะ แต่เราจะทำนี้ เราจะกำรูดปื้ดรูดปื้ดขนาดนี้ครับ นี่ครับนี่ แน่ นี่ เป็นไงครับนะ เอ้ย ไม่อยากเว้า นะครับ เราจะจุ่มประมาณนี้ เราจะเน้นเอา เราไม่เน้นเร็วนะครับ นี่เราจะเน้นแบบช้าๆครับ ทำช้าๆ ช้าๆ แต่ดูแล้วมันน่าทานครับเนาะ นั่นใช่ป่ะ ผมจะอัดคลิปเป็นหลายคลิปเลยนะครับเนาะ ในวิธีการถอนขนหนูนี่เนาะ แต่วันนี้ผมจะทำเล่นๆหัวๆนะครับนะ หยอกกันไปเรื่อยๆนะ นี่ครับ มาทักมาทายตอนเช้าๆเลยครับเนาะ คันบ่มากะ ย่านหมู่เจ้าคิดฮอดเนาะ คันมากะ เดี๋ยว คำเตือนนะ ผมลืมไปเลย ลืมบอกไปเลย 18 บวกนะครับ 18 บวก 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 เด็กสุภาพสตรีและหญิงชราคนมีครรภ์พวกนี้ กรุณาครับ กรุณาเข้าห้องน้ำก่อนมานั่งดูผมนะครับเนาะ ถ้าเห็นหน้าผมแล้วมันสิอดหัวบ่ได้หวาเนาะ <laughs> เติร์ด อ๋อ นี่เสื้อนี่ ราขึ้นนะครับ ไม่ใช่ราคอส โอ้ยเนาะ เขียวบุญเนี่ยครับนี่ นี่ครับ ร้อนครับ นี่เขาเรียกว่าเสื้อเอาบุญครับเนาะ โอ้ เดี๋ยวจะบอกครับเนาะ นี่ครับ นี่แหละ ขอบคุณมากมายนะครับเนาะ สำหรับยอดคนดูนะครับ ล้านกว่าคนแล้วครับ โอ้ย น้ำตาจะไหลหลั่งครับเนาะ ไม่ได้ตังค์ไม่เป็นไรครับ ขอได้คนดูก็พอนะครับเนาะ เราไม่ เรื่องตังค์นี่มัน เอาง่ายๆนะ ทำคนเดียวทำยากครับ ถ้ามันได้เร็วเขาก็ทำคนบนบ้านบนเมืองแล้วเนาะ ไม่เป็นไรครับ ได้ความภูมิใจครับ นี่ละ ทำยูทูบได้คนดูต้องล้านกว่าคนแล้วครับเนาะ โอ้ย ไม่ธรรมดานะครับ ล้านคนเนี่ย เฮ้ยนะ อันนี้ก็เท่ก็เจ๋งถูกวะ เดี๋ยวนะ คนบ้านๆอย่างเราๆนี่ก็มียอด มีคนดูตั้งเป็นล้าน ก็ถือว่า โอ้ สุดยอดครับเนาะ หนูกัด นะ อ๋ออย่าลืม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  อย่าลืมครับขอย้ำครับย้ำนักย้ำหนาย้ำตลอดไปย้ำทุกคลิปนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะครับเนาะอันในช่องทางการติดตามในเพจก็ออมสินหนูนาฟาร์มฟาร์มฟาร์มคำนี้ละ ฟาร์มทุกคนนี้ละฟาร์มนี้สร้างขึ้นใหม่สร้างด้วยความสามารถล้วนๆคำนั้นอย่าบอกใครเนี่ย อายกันเด้เนาะ อย่าลืมกดคำว่าติดตามให้หน่อยนะครับเนาะ ติดตามติดตามหยดย้ำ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 นักย้ำหนากดย้ำไปเลยครับเนาะคำว่าติดตามนี่แหละครับเนาะถ้าใครกดติดตามให้หนูหนูจะตามไปกดคืนถึงห้องเลยทีเดียวเชียว ช่องทางการติดตามในช่อง YouTube นะครับโอ้ยไฟบัตรเหรอก็ต้องไฟอะไรๆไกล ช่องทางการติดตามใน YouTube นะครับพิมพ์คำว่าออมสินชุ่มภักดีนะครับนะแล้วกดย้ำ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 ลงไป แล้วย้ำคำว่าติดตามผมเนาะ มันจะขึ้นติดตามแล้วก็ติดตัวแล้วก็ติดตังแล้วก็ติดใจผมด้วยครับเฮ้ยจีแนวบอกว่าเจนะ นี่ครับนะผู้สาวน้อยแม่ห้างแม่หมายหรือว่าแม่มารครับนะถ้าใครกดติดตามแล้วติดใจให้หนูหนูจะตามไปกดถึงห้องเลยทีเดียวเชียวกดขึ้นนะครับ <laughs> นี่ครับนะ โอ้ขอบบุญขอบคุณกราบงามๆเลยนะครับเนาะสำหรับ ยอดคนดูครับยอดคนดูโอ้เนาะภูมิใจดีใจบางอย่างครับเนาะ1.6 ล้านมั้งครับถ้าผมเบิ่งไม่ผิดนะครับยอดคนดู1.6 ล้านครับโอ้ยเนาะไม่ธรรมดาเลยครับเนาะ ช่องผมจะไร้สาระไปวันๆนะเน้นขายไม่เน้นขายงานเน้นขายหน้าตาครับ เป็นแล้ว ไปไหนมาไหนใครๆต่อใครเรียกผมวิลลี่พอผมยกมือชี้ ดูเหมือนสอนรามตอนอายเขินเป็นแล้วครับนะ กินยาพิซซ่องครับผม กินแนวแก่พิซซ่อง <coughs> ไอคอกไอแคก ไอกระดักกระดัก I love you ผมไม่เนาะ คำบอกคำจาจากไหนมาแต่ไส อย่าครับอย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อ ดูกันไปเรื่อยๆดูกันไปยาวๆครับนะ ช่วงนี้ก็ย้ำนักย้ำหนาครับหนาวแล้วดูแลสุขภาพด้วยเป็นห่วงครับผมรักทุกคน วันนี้ครับเริ่มจะโดนเลย ยังไงก็ถ้ามันยังไงก็ถ้ามันดูแล้วมันไม่งามตาไม่ดูไม่ดีไม่โสภาไม่ผิดพลาดยังไงก็ ดูเถอะ <laughs> เบิ่งโหลดครับเบิ่งโหลดดิเบิ่งโหลดได้ไหนก็ได้เบิ่งแล้วเบิ่งโหลด <coughs> นะครับ ดูแลนี่ครับบ่ต้องว่าบ่กับใครเลยเนี่ยคือจะไอคอกไอแคกไอกระดกกระเดก I love you นั่นแหละ เดี๋ยวจุ่มน้ำเอง ตัวนี้สนนราคามาที่100 บาทตำไม้พี่รมพรบอกจะเอาไปกินครับนี่ จะจัดไปเลยครับเนาะโอ้ยนั่น เสียนตำมือโอ้ยเนาะนี่ครับ อย่าว่าแพงเด้อครับนี่ผมหาบางอย่างโดนนี่อาทิตย์2 อาทิตย์เลยตั้งแต่ตัวนึงนี่ หนูแถวภาคอีสานมันจะหายากครับตัวนี้เนาะ พอมีหรือไหม เขาเรียกว่ามันดับแนวครับผม ดับแนวเฉยๆนะไม่ใช่ดับแนวแก้นะ เนี่ย วันนี้เราไม่เน้นเร็วนะครับเราเน้นสะอาดครับนี่แหละ นี่พอได้แก้นะครับนี่ เดี๋ยวผมสิไปหาต่อครับนี่ เสร็จภารกิจหลายอย่างหลายแนวก็จะไปดักหนูตามภาษาผมเนาะ เขาเรียกผู้บ่าวไทยบ้านครับเนาะ หาอยู่หากินกับไปกรุงเทพก็บ่ได้ไปอยู่บ้านนี่ล่ะ พอได้ใส่ไปแต่ละมื้อได้ครับนี่ บุ้ยขาวโบ๊ะนะครับนี่ บุ้ย เด้อ วันหลังเราจะมาย่างหนูกินดีกว่านะครับเนาะอัดคลิปจักหน่อยนะครับย่างหนูกินแซ่บๆนะออมแหมนะเนาะ โอ้ยนะ บุ้ยอ้ายย้ำนักย้ำหนาระวังนะครับนะช่วงนี้นะครับเนาะ นี่จะมีหมอกมีอย่างนี้เขาเรียกว่าระวังโรคเลยครับโรคที่มากับหนูเขาเรียกว่าโรคสีดูโอ้แม่นโรคฉี่หนูครับโอ้ยเนาะ ระวังด้วยครับเนาะ น่าพี่แดงตาหวานครับรถเดินก็ไปแล้ว ช่วงนี้สเตอร์รูดครับขาดสภาพคล่องช่วงนี้เนาะ <laughs> ซื้อจานกับป้าปามเลยครับเนาะ เชื่อว่าทุกคนเป็นกันเกือบทุกคนนะช่วงคือเรียกว่าโรคระบาดครับนะโรคขาดสภาพคล่องครับเนาะ มักจะเกิดขึ้นในทุกชนชั้นทุกเผ่าพันธุ์และ <laughs> ทุกพื้นที่ครับเนาะเขาเรียกว่าโรคขาดสภาพคล่องครับเนาะเรียกว่าโรคซับจางครับผม เรื่องเงินเรื่องทองก็อ้าวบ่อยากบอกผมบ่อยากบอกครับบ่อยากบอกหยังมากมาย อยากอายคนครับว่าเงินในบัญชีหลาย <laughs> เห็นหน้าจังงี้นี่นาพี่ติดถนนลาดยางนี่ครับเนาะ บ่หลายนะครับปฏิเป็นผู้สิบ่ล้านนี่บ่เคยมันคิดว่าเนาะ <laughs> เป็นอย่างนี้พี่ไม่ติดหนี้ธกสนะครับอย่าบอกให้เข้าตา เนาะ นี่ครับ โอ้เขาโบ้นั่นเข้าตาอีกแล้ว เนาะ แสบตาแทบแย่ แนวแก้ก็หมดโอ้ยแนวแก้ครับมีแต่แนวแก้เนาะ แก้ครับแก้ได้แก้ไปครับเรียกว่าแก้เพื่อการบันเทิงนะครับถ้าใครไม่บันเทิงผมบันเทิงเอง นี่ครับเนาะ นี่ โอ้ยขาวโบ๊ะนะครับนี่ นี่เขาเรียกว่าขาวโบ๊ะครับนี่บุ้ยเนาะประเภทถอนขนหนูผมก็ว่ามันผมแหละครับเก่งมูนี่ นั่นแหละ นี่เขาเรียกว่าเก่งนะครับนี่เก่งปวดพวกครับนี่แหละ อันนี้จะเรียกว่าหนูเถิกครับหรือหนูผู้ครับนี่ โอ้น่ะนี่ทำพร้อมด้วยครับนี่นี่มันจะมีลูกอัณฑะสองลูกครับนี่เนาะ นี่ครับมีไข่หำนะคนว่านะ นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ เพศรู ผมจะแนะแนวทางนะครับ สำหรับคนที่บ่ฮู้จักหนูเพศผู้เพศเมียนะครับ สังเกตง่ายๆ บ่แม่นดูหำกับดูหีเด้อ <laughs> บ่แม่นครับ ไม่ใช่ดูจิ๋มแล้วก็ดูหำนะครับนี่ มันจะดูง่ายๆครับนี่แหละ นี่ครับ ถ้าเป็นเพศผู้นี่ครับ นี่เบิ่งเรื่องแกนี่ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเนาะ นี่ๆ ตัวผู้มันสังเกตได้ง่ายคือจะมีไข่สองไข่ แต่ถ้าเป็นสามไข่เขาเรียกว่าไข่เกิน มันไม่ใช่แล้ว มันจะมีรูหนึ่งรูครับ นี่คือรู ก็ดู บ้านเฮาก็เอิ้นฮูขี้มันครับเนาะ รูทวารหนักครับ ถ้าเป็นตัวเมียจะมีสองรูครับนี่ รูทวารหนัก แล้วก็จะมีรูคลอดอยู่ข้างล่างครับเนี่ย สังเกตยังไง จับมาเลย แล้วจะดูที่นมครับ นมเยอะๆ แม่นละตัวเมียครับผม ถ้าใครไม่รู้เกตย่านมันกัดนะครับ ดูง่ายๆ จับนี่ครับ จับมันปุ๊บ ดึงนี่มันจะมีสองรู ถ้าสองรู มันจะมีรูทวารหนัก แล้วก็รู เขาเรียกว่ารูช่องคลอดนะครับ มีสองรู ถ้าเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเถิกจะมีหนึ่งรู นี่ครับ รูดาก <laughs> โอเคนะครับ แล้วจนวันนี้เราเสร็จภารกิจนี่ครับ ภารกิจถอนขนเพชร โอ้ ไม่ใช่ขนหนู โอ้ย ขออนุญาตหยาบคายเนาะ มันต้องมีสักหน่อยแหละนะ ถ้าไม่หยาบคายไม่จังไรหรือมันก็ไม่ใช่ผม โอเคนะครับ หลังจากเสร็จถอนขนหนูแล้วจะไปทำงานนะครับ น่าจะไปทำงานนี่จะเป็นช่างซ่อมนี่ซ่อมได้ โอเคนะครับ วันนี้เราเสร็จภารกิจนี่ครับ หาของไปขายแล้วนำไปซื้อของมาแก้ สวัสดีพี่จับหำ จ๊ะเอ๋